สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ฮวงจุ้ยบันได บ้านเจ้าสัว กวักทรัพย์ เรียกทอง คลิปนี้นะคะมาเรียกกันว่าเปิดฮวงจุ้ยบันไดเสริมทรัพย์ เสริมโชคลาภ เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านของเรากันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ คลิปนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของฮวงจุ้ยบันไดบ้านค่ะ เชื่อกันว่าน้ำใต้บันไดจะเป็นการเสริมทรัพย์ เชื่อว่าหลายๆบ้านมักจะขุดบ่อหรือว่าสร้างบ่อน้ำเอาไว้ในบริเวณบ้าน ทั้งเอาไว้เลี้ยงปลาสวยงาม หรือแม้แต่พันไม้น้ำ แต่หากใครอยากจะเสริมโชคเสริมลาภเรียกทรัพย์เข้าบ้านก็ต้องมาฟังคลิปนี้นะคะ มีการชี้เป้าชี้จุดเอาไว้ว่าถ้าทำบ่อปลาใต้บันไดบ้านจะยิ่งเสริมโชคลาภแบบ ที่1อันดับ1เลยก็เพราะว่าหากมีบ่อน้ำหรือว่าบ่อปลาอยู่บริเวณใต้บันได เชื่อกันว่าจะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวของผู้อยู่อาศัย เพราะการแหวกว่ายของฝูงปลาหรือการไหลเวียนของน้ำนั้น ถือได้ว่าเป็นพลังงานที่ดี เปรียบเสมือนการหมุนเวียนของเงินทอง ทรัพย์สินต่างๆให้เข้ามาหาเรา แต่ถ้าหากใครไม่มีพื้นที่ก็สามารถหาภาพน้ำหรือว่าภาพปลาคราฟมาติดเอาไว้ตรงบริเวณใต้บันไดก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการเสริมทรัพย์ เสริมฮวงจุ้ยที่ดีได้เช่นเดียวกันค่ะ หากรู้อย่างนี้แล้วนะคะ บ้านไหนกำลังจะทำบ่อน้ำเอาไว้ในบ้าน ตรงจุดใต้บันไดก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ควรจะทำเลยนะคะ เพราะแน่นอนว่าเราทำเพียงง่ายๆแค่นี้ก็สามารถช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวผู้อยู่อาศัยหรือเจ้าของบ้านได้ด้วยค่ะ เป็นพลังงานที่ดีที่สามารถทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดฮวงจุ้ยบันไดบ้านเจ้าสัว ทำง่ายๆ เรียกทรัพย์กวักทองเข้าบ้านนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ